สวัสดีพี่น้องชาวสลิ่มร่วมอุดมการณ์ด้วยกันนะครับ พี่น้องชาวเสื้อเหลืองด้วยกัน นะฮะ วันนี้ผมอยากจะออกมาพูดเรื่องนึงคือ เรื่องของการเตือนชาวสลิ่มอย่างพวกเราว่า อย่าเพิ่งไปโจมตีอะไรกับผู้ว่าคนใหม่มากมายนะครับ เราแพ้แล้วเราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ซึ่งจริงๆเลือกตั้งกี่ครั้งพวกเราก็แพ้มาตลอด แต่เป็นเพราะพวกเราขี้โกงครับพวกเราเลยเข้ามาได้นะฮะแต่ครั้งนี้มันคะแนนมันทิ้งห่างเกินอะ ไม่รู้จะโกงยังไง นะ อันนี้ หยุดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปโจมตีเพราะว่าสิ่งที่ชาวสลิ่มอย่างพวกเรา ทำไมผมถึงเตือนแล้วอย่าเพิ่งไปโจมตีพวกเราดูเหตุผลของผมนะ อันนี้สลิ่มเตือนสลิ่มด้วยกันนะครับ 1ดูนักรบหญิง อย่างพวกเราคือพี่เอ๋อะ พี่เอ๋ไปโจมตีบอกว่าให้ชัชชาติออกลาออกมาแข่งกับพี่ตู่สิ พอเจอกระแสตีกลับของสามกีบขึ้นมาเนี่ยแบบว่าเอ้างั้นก็ให้ตู่ลาออกสิชัชชาติพร้อมเลือกตั้งเอาปะล่ะน่ะ เราสะอึกอะเราจะไปพูดอะไรได้เราแล้วพี่ตู่ออกขึ้นมาตายห่าเลยพวกเราเนี่ยเชียร์ใครอะทีเนี้ย โอ้โหพี่ตู่รักลุงตู่เนี่ยตายเลยแล้วลุงตู่ออกไม่ได้นะอันนี้คือข้อแรกเห็นไหมบอกแล้วให้เงียบๆเนี่ย ข้อ2กระแสโจมตีดูอย่างพี่ศรีสิพี่ศรีของพวกเราอ่ะนักรบของพวกเรานักรบชายของพวกเราอีกคนนึงอ่ะ ไปโจมตีว่าเดี๋ยวจะขอติดตาม ดูนโยบาย200ข้อของชัชชาติดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า สลิมก็ออกมาดูเลยว่าเดี๋ยวจะดูนะว่า ชัชชาติจะทำได้ไหม เจอกระแสสามกีบตีกลับขึ้นมาทำไงอ่ะ ถึงขั้นเพื่อพ่อตู่ไม่ต้องลบ นโยบาย ตอนหาเสียงของพรรคออกอ่ะ เห็นแม่บอกแล้ว โง่แล้วก็อยู่เฉยๆอย่าไปโจมตีอะไรเขามากโดนกระแสตีกลับตลอดเลย พ่อตู่อย่านะปกป้องพ่อตู่ไว้ ล่าสุดแนวอีกแล้ว อันนี้ปู่สลิม เมื่อกี้นักรบหญิงอันนี้นักรบชายผ่านมาแล้วอันนี้ปู่สลิมที่มีชื่อนำหน้าว่าหม่อมอ่ะ หม่อมเหยินน่ะผมพูดถึงหม่อมเหยินนะไม่ได้พูดถึงใครนะ ไปบอกว่า เนี่ยคลองแสนแสบเริ่มเหม็นเน่าอีกแล้วเนี่ย เริ่มเหม็นอีกแล้วคนเก่าก็ทำดีแล้วช่วยมาดูหน่อย เงียบไปพูดโง่ๆอย่างเงี้ยถ้าคนเก่ามาทำดีจริง7 วันน้ำมันไม่เน่าหรอก ไปพูดอย่าง ไปโชว์โง่อย่างนี้ไม่ได้นะอันนี้ออกมาเตือนพวกด้วยกันรักนะถึงเตือนเนี่ย ไม่งั้นเราเป็นคางคกอยู่ในกะลาอย่างที่พวกมันว่าจริงๆเด้อ